โทรต่างประเทศทุกครั้ง กด 006 คุณภาพ โทรต่างประเทศทุกครั้ง กด 006 คุณภาพพรีเมียม ในราคาสุดคุ้มพิเศษ เพียงนาทีละ 2 บาท 50 สตางค์ 8 ปลายทางสุดฮิตตลอด 24 ชั่วโมง เมื่อโทรไป อเมริกา แคนาดา จีน ฮ่องกง สิงคโปร์ มาเลเซีย ฮาวาย และ阿拉สกา ใช้ได้ทั้งลูกค้า True Move H และโทรศัพท์บ้าน โทรต่างประเทศทุกครั้ง กด 006 คุณภาพพรีเมียม ในราคาสุดคุ้มพิเศษ เพียงนาทีละ 2 บาท 50 สตางค์ 8 ปลายทางสุดฮิตตลอด 24 ชั่วโมง เมื่อโทรไป อเมริกา แคนาดา จีน ฮ่องกง สิงคโปร์ มาเลเซีย ฮาวาย และ阿拉สกา ใช้ได้ทั้งลูกค้า True Move H และโทรศัพท์บ้าน True วันนี้ถึง 31 มีนาคม 2560 True 006 โทรถึงกันทั่วโลก คมชัดประหยัดจริง